นุญาตพ่อครูถ่ายคลิปเด้อ
โอ้โห
สำบายดีพี่น้อง
นาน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 
พ่อครูนานๆทีพ่อครู
นานนานๆกว่าจะ
โอ้
มามาหาด้วย
จะได้เจอพ่อครู
โอ้ก็ต้องขอบคุณด้วยประยุทธ์ด้วยดูพี่ติ่งกันทุกคนนะครับ
นี่ค่ะ
ฝากช่องฝากช่องอของพี่ตะเนาะ
อ๋อวันสบายสบายพระ
วันสบายสบายของพี่ตะ
พระพระสมเด็จนะ
ส่องส่องพระสมเด็จหรือใครอยากจะ ใครอยากจะร่วมอ่าเขาเรียกนะ ชม หรืออยากจะให้ให้
คือเรารับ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 อ่า
รับรู้ให้
ดูกายภาพอ่ะ
กายภาพให้
อ่าตรวจกายภาพ
ส่วนใครจะบอกว่า
ใครสนใจก็เรื่องอ่า
แท้จริงไม่จริงก็เออ
เรื่องแต่เรามีแลบมีอะไรออกใบรับรองเพราะพระเขาเพื่อนเพื่อนเขาเนี่ย
เราดูให้ได้ อืม ออกใบให้ด้วยใช่ไหมแต่แต่ละใบเนี่ยเออถ้าถ้าผ่านเนี่ยนะ
ออกที่ มีสิ มีมีเอาออกใบให้เขายังดี เป็นเป็นว่าเขาเขาเขามีในกลุ่มของเขาเขามีแลบไง
ครับ
เขาเข้าแลบเข้าตรวจ ตาม
โอ้ออกใบรับรองให้ด้วย
อ่าให้ถึงสวัสดีครับอาจารย์ทีน
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวมีของดีให้อาจารย์ทินถ้ามีก็มีจะมีที่เตรียมมาเพราะว่าผมไปกดเข้าพอดีอาจารย์ทินเขาเด้งขึ้นมา
นาน เอาของไปไว้ก่อน
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญนั่นแหละ ตอนนี้เขาโมดเขาเขาก็ไม่รู้จักเราเราจะเขา จะรับหรือเปล่าก็ไม่
เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จัก
เออนั่นแหละ อันนี้ก็พอดีว่า นั่นมา เก็บสะสมไว้ต้อง อายุเยอะเข้าชัก ปล่อย ให้ลูกให้หลานไม่อยาก
นะเก็บไว้เก็บไว้กันไม่นั่นก็
เอาไว้แล้ว
บุญบารมีเรานั่นแล้ว
โอ้ยลูกสาวก็เนาะ ผมยังทำใจไม่ได้ว่าดูทีไรร้องไห้ทุกที
อ่าตั้งทุกวันนี้นะ
ทุกวันเนี่ย เช้าขึ้นมาอ่า ก่อนกินข้าวหรืออะไรไม่รู้ตีสามเนี่ย จะตื่นแล้วเคยเรานอนเร็วใช่ไหม
อืม
ถ้าว่ามันไม่ไปไหน มาพอมาเห็นลูกสาวใครพูดอะไรนั่นๆหน่อยก็มันตำอ่ะ
อืม
มันตำใจก็อย่างที่เคยเล่าให้พอยุฟังว่า
เราเห็นมาตั้งแต่แรกๆแล้ว
มันหนึ่งในล้านแล้วว่าจะหาแบบนี้นักร้องแบบนี้มันไม่มีหรอก มันไม่ได้ง่าย
ยังไงมัน
เนาะ มันไม่ใช่เกิดมาแล้วโอ้โหขึ้นมาแล้วเก่งกันทุกคนเลยเนาะ มานั่นถึงปั้นยังไงก็จริงพออยู่
เออ
ปั้นให้ตายก็ไม่ดังอย่างที่เคยเล่าให้ฟัง
เออ
พอจะพึ่งได้ก็ไปตายจะ
ไปอย่างอื่น
ไปอย่างอื่นแล้วก็นั่นแหละบอกว่าแต่โชคดี แต่ผมมีความรู้สึกลึกๆอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปเป็นศิลปินเดี่ยวไอ้นี่ขอพูดเลยนะอย่าว่างี้ ต้องอยู่ ไปนะไปเพราะอุ๋งอิ๋งจะ ต้องมาเขามาทางนี้แล้วคิดว่านะ
อืม เดี๋ยวต้องดูว่าเขาโตเป็นสาวก่อนว่า อนาคตมันจะเป็นเป็นตัวกำหนดเองว่ามันอยู่ที่จังหวะไหม
คือเขาอยู่กับวงนี้ก็ดีผมดูมองดูแล้วแล้วเห็นแล้ว จุดกำเนิดของเขาเนาะ เขานั่นก็
ตอนนี้พ่อโจก็ไม่ได้เร่งก็ก็ดูทิศทางเหมือนกันว่า จังหวะที่เขาจะไปได้ไม่ได้เหมือนกัน
นั่นแหละ
บางทีถ้าจังหวะมันมามันก็ต้องส่ง นี่แหละ
ผลผลดีผลเสียศิลปินเดี่ยว
มันก็มี
กับอยู่วงอะ
มันก็มีเหมือนกัน
เอาแล้ววง
แต่ว่าแต่มันดีก็อย่างหนึ่งอะสมมุติว่าเนาะสมมุติว่า ให้น้องไปเป็นศิลปินเดี่ยวในโอกาสต่อไป
ครับผม
ก็หนึ่งก็ยังมีวงของพ่อรองรับอยู่ ใช่ไหมล่ะก็เหมือนที่ทำเสด็จแบนขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
เพราะมันก็ไม่ได้เสียไง
อ๋อจะได้
ใช่ไหมเออต้องลองลองออกไปดูอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ปังก็
อืม
เราก็ยังมีวงของเราอยู่อย่างนี้แกอ่านน่าจะอ่านทิศทางอยู่
ก็ก็ก็ว่าไปตามนั้นนะเพราะ
พอโจเออ ก็เหมือนกับวงหนึ่งกับวงสองที่เราทำเนี่ย
ครับผม
เอออย่างน้อยๆก็คือมันก็ยังมี อันนั้นกันอยู่
ผมไม่คาดคิดเลยนะว่า
<laughs>
จะมีวงก่อนก็ไม่ได้เนาะก็เก่งเนาะเพราะว่างานมันรองรับงานด้วยใช่ไหม
ใช่
งานเข้าเยอะ
ไอ้ อันนี้ก็คือเราไม่มีปัญญารับแล้ว
เออถ้าว่าอย่างนั้นนะเห็นนะ
วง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 หนึ่งเนี่ย คือ ยังไงมันก็ไม่ได้
ก็เหมือนกันกับลิเกนั่นแหละสมศักดิ์ดังๆใคร ก็จะต้องมีสอง
อ่า อ่า
ถ้ารับงานเอาอยู่อยุธยาสระบุรีเอาติดกันก็ไปได้
ของ
อยุธยาอ่างทองก็ติด
ของพ่อสมศักดิ์อย่างน้อยๆแกก็ยังเป็นลิเกที่ไม่ไม่ไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะแต่เนี่ย
ขอโทษนะ
แต่ละวงน่ะมันหมดไปเท่าไหร่นะ
<laughs> ของผมเนี่ยอย่างนี้คันเดียวเนี่ยจบแล้ว
ไปหยุด
แค่นั้นเอง ฮะ เอ้า
<laughs>
อืม
ลุงสวัสดีค่ะ
อืม
ทีนี้ยังยังยังของวงสองเนี่ยออกมาใหม่ก็ซื้อรถเพิ่มตั้ง
มัน
รถใหญ่ก็ห้าเอารถหกล้อทั้งห้าแล้วก็รถตู้รถอะไรอีก
ครับ
เยอะแยะ
ติดตามเหมือนกันหมด
นั่นค่าใช้จ่ายมันเยอะ
อ่า
เอาพ่อทินนั่งก่อนนั่งก่อนมานั่งคุยก่อน
เชิญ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 นั่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลานิดรีบร้อนไปไหนหรือเปล่า
อันนี้เป็น พ่อครูลิเกที่เป็นที่ปรึกษาตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มแรกๆนู่น มีอะไรก็เที่ยวแวะหากันหมอลำกับลิเกเจอกัน
อย่าว่างูนี้ เชื่ออะไร แต่อย่างว่าเนาะ มันมันมันศิลปินแตกมันคนละ แล้วนั่นกันอันนี้ก็ทางหมอลำผมเกิดมาก็ไม่เคย รู้เรื่องหมอลำ ไปตั้งลี
เพิ่งมาโดนอุ้งหญิง
ก็พ้องอิงประยุทธ์เนี่ยแหละ
<laughs>
ทำให้ผมนั่นแล้วตอนนี้ผมเอาเอาอย่างนี้นะ ผมวันนั้นอ่าเพราะ คุณครูนั่นเข้ามาใน นั่นผมพอดีอันนี้เป็นพระสมเด็จของท่านเจ้าประคุณ ท่าน โดยมากผมก็จะได้จะมีให้อ่า
อันนี้คนเลือกพระพระเลือกคน
ไอ้ถุงอิงไป องค์หนึ่งแต่เขาเป็นเกศโยนะ นะแต่อันนี้เป็นรุ่น
ไอ้ของของอุ้งหญิงได้อะไรนะวัน
เกศโย
สมเด็จเกียรติชัยโย
สมเด็จของเกศโย
ให้อุ้งหญิงไป
อันนี้เป็นพระที่สร้างฉลองสมเด็จท่านอาเจ้าประคุณกะโลสี ที่สมเด็จท่านเจ้าประคุณถือว่าวาระพิเศษที่ท่านอาได้เป็นสมเด็จ ฉลองพร้อมกับรอสี่เลย นะ ก็ แต่มันด้วยใจที่ว่าไม่รู้นะเหมือนกับถูกชะตายังคิดถึงอาจารย์หวังเพราะว่าหนึ่งเห็นว่ารุ่นรุ่นรุ่นเดียวกันมาเกาะ
ไม่ ค่อยสบายครับ ก็เลยไปพักผ่อน
เอออาจารย์หวังอาจารย์ที่คนที่ใกล้ชิดประยุทธ์จะว่างูงี้พาผมรักด้วยไปหมด <laughs> กลายมันกลายเป็นรุ่นใหญ่รุ่นเดียวไปเนาะ
ก็ ก็
ก็อยู่ด้วยกันมาตลอด
มาอยู่มาอยู่ด้วยกันเกือบสามสิบปีทุกคนอ่ะ
อยู่ด้วยกันมากับพี่ยุทธตั้งแต่
ก็นั่นนะก็ฟังข่าวมา
แรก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 
แรกเลยนะครับกับพี่ยุทธ
มันเหมือนมันเหมือนกับวงการเกมกันอยู่ด้วยกันเพราะครูเนี่ยเคยสอนมาด้วยกันพออยู่มาด้วยกันอยู่เนี่ยมันฝังนะ
เออ
ฝังมันที่จะไปไหนบางทีก็แยกกันไป แต่มันก็ไม่รอดไปเจอหน้าก็ต้องมาพูดคุย
แต่มันก็ไม่เหมือนที่เราก็อยู่ด้วยกันมันรู้มันมองหน้าแล้วรู้ใจอ่ะ
ใช่ครับ
มองตาแล้วรู้ใจเลยก็
ใช่ อันนี้
อาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ต้องพูดไม่ต้องบอก
ขอขอโทษนะ อันนี้ อันนี้เป็นหัวโตเลยนะขอให้เก็บรักษาไว้ดีแล้วกันมีไม่มากมายนะ นะ
ครับ
อันนี้ที่ว่านั่นแต่เป็นพระที่เขาทำขอเล่านิดนึงนะ ว่าเขาทำเฉพาะให้คนในวังเท่านั้นนะ ไม่ได้
เนี่ยอันนี้ช่องพ่อครูมัน มันมีเครื่องส่องนะไม่ใช่นั่นนะไม่ใช่นั่นนะ
ที่ผมผมกดเข้าไปนั่นแหละ อ่าอ่าอ่ารับไปเลยครับครู
อืม อ๋อ
ครับที่ไงครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยตั้งใจด้วยความตั้งใจจริงๆ
แต่ธรรมดาได้อาจารย์นี่ นี่นั่นจะมีเครื่องส่องนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าจะผ่านแล้วผ่านเลยเนี่ยกายภาพไม่ต้องไปส่องกล้องไอ้ตัวนี้อาจารย์ดูตัวนี้เลย
ไม่ต้อง อยู่ไหนผมจะท่องแค่วันสบายๆกับตาพระสมเด็จของพ่อยุทธเนี่ยอย่าไปว่าเขาไม่ได้นะอย่าไปน้อยใจว่าเขาเป็นพระที่ว่า
ตลาดของอาจารย์น่ะ
นั่นพิเศษกว่าเข้าไปอีก
ครับครับ
เนื้อดินของเขาเนื้อดินเขาเรียกเนื้อดินแดงที่ทำออกมาเป็นสีเหลืองเนี่ย เนี่ยของพ่อยุทธแล้วลงรักจน
อาจารย์จีน ถ้าส่องเข้าไปจะเป็นแบบนี้เนื้อเนื้อเจ้าน่ะนะ
อ๋อ ครับ
อันนี้ช่างในวังคนละเนื้อกัน
เออคนละเนื้อ
คนละเนื้ออันนี้สร้างสร้างสำหรับเขาว่า
แต่ว่ามันยุบ
พระพวกนี้จะไม่ค่อยเห็นในในในท้องตลาดทั่วไปเพราะเขาอยู่จากในวังเพราะเขาเรียกพระในวังเพราะถ้าพูดไปเราก็มี
อื ม ครับ
เมื่อตอนรอสี่ก็มีพระปิดกับพระปก
ครับ
นั่นแหละ
เออ
ใช่ไหมล่ะ
สองสองสององค์ควบ
อ่าอ่าอันนี้ใช่นั่นเลยนี่แหละ
แต่ก่อน
ขอให้เก็บไว้นะส่งให้ลูกให้หลานอย่างดีก็ว่าแล้วแต่อันนี้เป็นของ
เอาไปใช้กรอบเลยอาจารย์
ถ้าเกิดคนรักษาอย่างดีเด้คันแนวดีๆสำคัญคือคนรักษา
อันนี้ว่าต้องไปส่องเลยนี่ไม่ต้องไปส่องเลย
ครับ
ก็อยากให้เนี่ยคนที่ว่าพระเลือกคนเมื่อถึงเวลา
เออ
เขาก็มา
นี่พ่อครูว่าจะมาให้แม่ติ่งรอบก่อนเป็น
มา
แตก
แตก
มาไม่ถึง
อ๋อ
นั่นแหละ เอามาแล้วเนี่ยว่า คือ มีอาจารย์หวังเนาะ
ครับ
อาจารย์ที่ว่าเออดูแล้วดูสนิทกันคนพวกนี้เขาบุญเขาเขาร่วมกันแน่แน่นอนเลย
อาจารย์หวัง จริงๆแล้วถ้าถ้าร่างกายสมบูรณ์ดีนะมาทำกันตลอดเลยเด้ครับ
เออ
จะมาด้วยกันทุกปีเลย
นั่น ครับผมแล้วแกก็คุยสนุก
ครับ
อ่าแกคุยสนุกดี
โอ้ยอาจารย์หวังอยู่บ่เหงาเลยครับบ่เหงา
นะฮะ
<laughs>
ของเราเนาะนั่นแหละ ต่อไปเนี่ยวันนี้ก็มาสัญญากับแม่ติ่งเขาไว้
อืม
ก็ว่าต้องเอามา ตอนนี้มันมีในแง่ว่าข่าวว่าลูกชายเป็นตำรวจ อ่าพอยุทธได้ได้ไปแล้วใช่ไหม ก็เลยว่าต้องเอาก็ต้องเอามาให้เขาอีกองค์หนึ่งครับ <laughs> ว่าให้พอยุทธก็เอาไปฝากไปให้ลูกชายเขาภาษา
ตอนนี้ผมมีสองแล้วตำรวจ
หืม
ผมมีสองนะ
อืม
หลานชาย
มีหลานอีก
หลาน หลานนี่ก็เลี้ยงนะ
แล้วอ๋อ
หลานนี่เลี้ยงอยู่อยู่ที่เดียวกันโตมาด้วยกัน
ครับผม
เกิดพร้อมกันแต่ของลูกชายผมสอบติดก่อน
อืม อ๋อ
นี่เขาเพิ่งสอบติดปีนี้ ตอนนี้เข้าโรงเรียนอยู่
อ่า
มีสองแล้ว
อืม ผมก็พยุทธจนแฟนก็บอกเธอก็พยุทธนี่ใครดำกว่ากัน
สู้ผมไม่ได้หรอกเรื่องดำ
<laughs> พ่อยุทธนี่แหละดำกว่า
โอ้เอาเลยขอบคุณ
เออ
อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
มากไปไปไปคนเราไม่ สงสารเกรงใจครับอ่านั่นนั่นแหละครับ
สำหรับคลิปนี้
ครับผม
สำบายดีพี่น้อง
ขอบคุณพ่อครูที่แวะมาเยี่ยม
อืม